สวัสดีค่ะ แค่ซอสออนไลน์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่หัวหิน เราจะมางานอยู่ที่งานหัวหินรำลึกนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ในสมัยที่เราได้ดูหนังภาพยนตร์เรื่องปริศนากับคุณชายพจน์นะคะ แล้วก็จะมีวงสุนทราภรณ์มีการเต้นลีลา ที่สำคัญวันนี้มีทีเด็ด เราเจอคู่จิ้นนะคะ ไม่ใช่คู่จิ้นสิ เป็นคู่สามีภรรยา เป็นเพื่อนรักของเรานั่นคือดรชวาล คูพิพัฒน์กับพี่อ้าค่ะ เขาสองคนมาทำไมวันนี้ แปลกใจมากคือเขามาเต้นลีลาศค่ะเขามาเต้นลีลาศขับรถจากกรุงเทพนะคะ เพื่องานหัวหินรำลึก เสร็จแล้วเต้นเสร็จขับรถกลับนะคะ เป็นแฟนพันธุ์แท้มากเลยค่ะ ไปดูนะคะว่าวันนี้ไม้ลายมือฝีเท้าของพี่อ้ากับอาจารย์ติ่ง จะเด็ดขนาดไหน ตามเราไปดูเลยค่ะ
เวลาดังสุดเวียง อา ก็ยังอบไหล สวรรค์นะสิสวรรค์รำไรพิไลอบไหล ล้อมเรา เอาเฮฮาเฮ ไอเยโยโยกมา แม่ฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดพาเฮิร์นฟ้าไกวเขา ที่เด็ดมีสักทีก็เอาสิสิแล้วโลกเราถึงจะเวียงเบาหรือเข้าวิมาน
ไงบ้างคะบรรยากาศหัวหินรำลึกปีนี้สนุกมากนะคะ แล้วงานนี้จัดไปถึงสิ้นเดือนนะคะ ใครที่ยังไม่มาเชิญนะคะ เชิญมาเที่ยวงานหัวหินรำลึก แต่งตัวย้อนยุคนะคะ ในสมัยปริศนากับคุณชายพจน์ค่ะ และทุกคนจะสวยงามแล้วก็มีความสุขและในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะคะ ก็จะมีการเดินแฟชั่นโชว์ในงานหัวหินรำลึกนะคะ เชิญนักท่องเที่ยวคนไทยทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยเที่ยวหัวหินค่ะ